ครับสวัสดีครับ ผมช่างแจ็คนะครับ ตัวนี้เป็น iPhone XS Max นะครับ เครื่องมาอาการคือเปิดติดแต่ค้างหน้าสายแบบนี้นะครับ เปิด Apple ขึ้นมานะครับ ค้างหน้าสายแบบนี้ครับ พอเราไปแฟลชโปรแกรมใหม่แล้วมันจะ error ครับ อาการเสียก็แล้วแต่ error ของมันนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านเพื่อนช่างส่งมาให้ซ่อมนะครับ ส่งมาให้ช่วยดูนะครับ ก็เดี๋ยวผมดูเสร็จแล้วผมก็จะสรุปให้ฟังนะครับ ครับก็มาต่อจากคลิปเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้ก็ยังเป็น iPhone XS Max เครื่องเมื่อกี้นะครับ อันนี้คือผมแก้ไขตัวบอร์ดไปแล้วนะครับ แก้ไขตัวบอร์ดไปแล้วก็ต้องมาแฟลชโปรแกรมอีกทีหนึ่งครับ เพราะว่าก่อนหน้านั้นมันค้างหน้าสายมานะครับ อันนี้คือวิ่งจบกับคอมพิวเตอร์ไปแล้วนะครับ ตอนนี้คือมันจะบูตกับตัวเองแล้วเขาเรียกหลอดที่สองนะครับ ในภาษาช่างเรียกหลอดสองครับ หลอดสองก็บูตกับตัวเอง ดึงสายออกก็ได้ครับ เพราะว่ามันบูตกับตัวเองอยู่ ก็ถ้าบูตกับตัวเองเสร็จแล้วก็จะเปิดติดขึ้นมาขึ้นหน้าสวัสดีนะครับ หรือฮัลโหลนะครับ อันนี้เดี๋ยวรอดูพร้อมกันนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจงานซ่อมกับผมนะครับ ก็ติดต่อผมได้ อันนี้คือเบอร์ผม อันนี้คือ ไลน์ ไอ ดี นะครับ ทั้งสองอันนี่คือแอดหาแอดหาใน ไลน์ ได้เลยนะครับ ก็เจอแน่นอนนะครับ ส่วนเพจส่วนอะไรก็จะมีอยู่ตามนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอมันขึ้นมาก่อนนะครับ ก็อาจจะสักประมาณ สามสิบ วิหรือหนึ่งนาทีนะครับ ไม่ได้นานมาก เพราะว่ารุ่นนี้ก็การประมวลผลยังเร็วอยู่นะครับ ยังถือว่าเร็วอยู่ ก็ผมอยู่ที่ซีคอนบางแคครับ ก็เป็นร้านซ่อมนะครับ ร้านผมซ่อมอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ขายเครื่องไม่ได้อะไรนะครับ ก็มีอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นแฟนมาฝากวางไว้ ส่วนมากจะเน้นไปทางซ่อมครับ ซ่อมงานส่งซะมากกว่านะครับ ก็ถ้าลูกค้าสนใจก็ส่งมาซ่อมได้นะครับ เพราะว่าผมซ่อมเองทุกเครื่องนะครับ เป็นงานซ่อมบอร์ด ก็เดี๋ยวรอมันบูตขึ้นมาแป๊บนึงนะครับ อันนี้คือเบอร์โทรผมนะครับ เบอร์โทร อันนี้คือ ไลน์ ไอ ดี นะครับ พิมพ์หาใน Google นะครับ พิมพ์ว่าเจอแน่นอนครับ ก็ติดขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นขั้นตอนการ activate เครื่องเข้าไปนะครับ นี่เดี๋ยวเราประกอบให้มันดีๆก่อนแล้วค่อย activate เข้าไปครับ อันนี้ผมก็ทำเสร็จแล้วก็มาลองแฟลชเลยนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับสวัสดีครับ